นะครับตอนนี้เราเดินทางมาถึง ศูนย์บริการเชิงอนุรักษ์นะครับบ้านพักเชิงอนุรักษ์บ้านแม่กลางหลวงนะครับ เขาเพิ่งมาถึงตะกี้นี้เรากำลังแวะกินข้าวได้สักกำนี่เราก็เลยเดินย่อยเดียวใน เราเดินเข้าไปดูอ่าเกสต์เฮาส์นะครับมีสองข้างทางเพื่อกำลังเริ่มก่อสร้างเพื่อปรับปรุงเข้าสู่ตอนหน้าหนาวครับตอนนี้เรามาเจอ นักท่องเที่ยว หลายๆท่านที่ก็มาพักด้วยกันนะครับวันนี้บรรยากาศรอบข้างอยู่ตรงนี้นะครับ สังเกตดูจะมีทุ่งนา เดี๋ยวเราเข้าไปดูตรงไหนว่ามันมีอย่างบ้าง นะครับ บ้านพักเชิง อนุรักษ์แม่กลางหลวงนะครับตรงนี้เป็น เป็นวิสาหกิจชุมชนของหมู่บ้านนะครับเพราะว่า อ่าในโฮมสเตย์ในแห่งนี้เปิ้ลจะมาให้มีนายทุนเข้ามาครับจะเป็นลูกสมาชิกวิสาหกิจชุมชนเฉพาะในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดมีนายทุนเข้ามาปุ๊บมันจะมีธุรกิจ ที่มันเกิดขึ้นนะครับเปิ้ลต้องการอนุรักษ์เกี่ยวกับอ่าช่วยชาวบ้านเลยครับแล้วก็ให้ชาวบ้านมีรายได้โดยตอนนี้เปิ้ลกำลัง ก่อสร้างอ่าซุ้มทางเข้านะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูทางในกันเลยว่าเพิ่นแปลงไงห้อง อันนี้ถ้ามาถึงนะครับเราจะมาตรงนี้ครับ ติดต่อสอบถามห้องพักนะครับ ป้ายครับเพื่อนเขียนว่า วิสาหกิจชุมชนนะครับตรงนี้ก็จะ เป็นสำหรับของลูกสมาชิกนะครับ ตรงนี้ครับ วิสาหกิจชุมชน แล้วก็บ้านพักช่วงนี้นะครับช่วงนี้หน้าหน้าโลนะครับจะอยู่ที่ประมาณ อ่าหนึ่งพันบาทแปดร้อยบาทเก้าร้อยบาทนะครับแต่ว่าถ้าช่วงหน้าไฮก็จะเป็นเห็นราคาหนึ่งเพราะว่าช่วงนี้เพิ่งกำลังปรับปรุงภูมิทัศน์กันนะครับเราไปดูตรงไหน นะครับนี่ก็เป็น บ้านพักโฮมสเตย์ จะมีชื่อบ้านพักอยู่นะครับบ้านกลางนาหนึ่ง กลางนาสองกลางนาสามนะครับ ข้างล่าง ข้างล่างจะเป็น เป็นลำธารนะครับ ข้างล่างเป็นลำธารเดี๋ยวเราลงไปดู นี่ครับ ข้างล่างนี้เป็นลำธาร แล้วก็จะมีบ้านพักข้างล่างเห็น มีอ่าที่พักนั่งกินข้าว นั่งดื่มแอลกอฮอล์กันแล้วจะมีลานสนามหญ้าทำกิจกรรมได้นะครับ อ่าถ้ามาแบบว่า อ่ามาจัดกิจกรรมนันทนาการนะครับ หรือว่าอบรมอะไรอย่างนะครับเขามาสามารถติดต่อได้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นลำธารแล้วเดี๋ยวเราไปดูตรงบนกันเพราะทีมงานเขาพักอยู่ข้างบน ตอนนี้มีนักท่องเที่ยวขึ้นมาพักแล้วนะครับ ตรงนี้ครับ เป็น ที่พักของทีมงาน Navigatong นะครับวันนี้เขามาพักอยู่ตรงนี้ครับอันนั้นบ้านริมนานะครับตอนนี้นักท่องเที่ยวเริ่มลงมาแล้วเป็นทีมงานของ Navigatong นะครับ นี่ครับสังเกตนะครับธรรมชาติรอบข้างนะครับ มีทุ่งหญ้ามีลำธาร ถ้าท่าน ได้มาตังเพก็เข้ามานะครับอ่าตรงนี้ชื่อว่าบ้านแม่กลางหลวงนะครับ เลี้ยวเข้ามาประมาณสัก อ่าหนึ่งกิโล จะมีซุ้มอ่าโฮมสเตย์บ้านพัก สามารถติดต่อได้ที่ตรงหน้านะครับ ก็เดี๋ยวไหนเราจะพักกันสักกรรมก่อนเพื่อจะไปเปลี่ยนผ้าไปเล่นน้ำตก หรือว่าลำธารที่เราดูตะกี้ครับกับ Navigator นี่ทีมงาน Navigator ครับ กับหมาตัวนะครับ เราจะไปเล่นน้ำตกกันครับตอนนี้ เราเดินมาตอนนี้เราทีมงานเราไปทดสอบการกระโดดน้ำครับนี่ครับเป็นบรรยากาศ รอบๆภายในหมู่บ้านแม่กลางหลวงนะครับ นี่ครับ นี่เราเดินเข้ามาทางเดินมา นี่เราเจอ หมู่บ้าน คนนะครับกำลังเปิดเพลงใส่เหล้ากงอยู่ เราเจอไอ้ดำกับไอ้ขาวนะครับสองตัว ไปดูปลาเลย
นี่แปลกตา
อ๋อ
ลบภาคไหนครับ สัญญา ไอ้บาร์บาร์ของเคนนี่อยู่ตรงไหนนะครับ
บาร์ของเคนอยู่
อ๋อ
ที่กำลังทำอยู่
โอ้ยตัวใหญ่เอ้า
ตรง
เริ่มเลย
กลาง เส้นกลางในบ้านนะ
เอาขึ้นไปเอาน้ำปะ
ขวามือนะอ๋อหลังเดียวให้ครับ
ครับผมไปจะทำเลยครับ
นี่ตรงนี้เป็นร้านกาแฟครับผม
อ๋อนี่เป็นร้านกาแฟ
ครับผมนี่เป็นร้านกาแฟใกล้ๆโอ้
ตรงนี้เป็นร้านกาแฟ ค่อยเดินค่อยเดิน วังตก เฮ้ยมีกระต๊อบตรงกลางเลยอะ ระวังลื่นนะ นี่เราข้ามฝั่งมานะครับ มาอีกฟากหนึ่งของหมู่บ้าน เราก็เจอทุ่งนาทุ่งข้าวนะครับสุดยอดเลย ตรงนี้ครับ ซะบรรยากาศมันเจ๋งโคตรอ่ะ นี่ครับถ้าได้มาก็แวะเข้ามานะครับบ้านแม่กลางหลวงนะครับนี่ครับคือบรรยากาศเห็นอันนี้หลังหมู่บ้านนะครับตะกี้เขาถ่ายเป็นหน้าหมู่บ้าน นี่บรรยากาศประมาณสัก ห้าโมงเย็นนะครับห้าโมงสี่สิบห้านาที มีลำธาร นี่ทีมงานของเรากำลังเก็บภาพอยู่ครับ เฮ้ยไปดูป่านะพี่มาดูป่าแล้ว ตัวใหญ่เงา
โอ้ นี่
มาดูป่าแล้วเร็ว
โอ้นะ ไอตัวนี้เป็นตัน
นี่ทีมงานของเรากำลังให้อาหารปลานะครับ เฮ้ยเอาไหมเหรอ
ครับ
ปลาอย่างเนี้ยปลาดุกอะ
พวงหิน
ปลาพวงหินนะครับตรงนี้
นี่สีทองเลย
ตัวใหญ่ แค่อาหารกี่บาท
ชอบ
ฮะสามบาท
มันไปโดด
เพื่อนปลาค่าเนาะนี่เนาะ
อืม
เลี้ยงเนาะ
เขตอนุรักษ์
เนี่ยเป็นเขตพันธุ์อนุรักษ์สัตว์น้ำนะครับตรงนี้ครับโอ้ป่าน่าขนาดนะ อันนี้เป็นแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ
โอ้ปลาดุกตรงนี้ ดุกยักษ์
โอ้ปลาดุกยักษ์โอ้ยักษ์นะ
ดุกรัสเซีย
โอ้ใหญ่เกินเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดุกรัสเซียอยู่แถวเนี้ย
เออ เอาเหือเหือ
แห่ตอดเนาะ
โอ้ตัวใหญ่เงี้ยไหม
เออ
โปรยละมาละ
กลางนี่ตื้นเนี่ยอันนี้ ตรงเนี้ยสว่างเนี่ย
มันลึก
วัดนี้มันเลิกเลยตรงนี้ตื้น
เกี่ยวโปรยรอบๆแข้งนี่แหละนุ้ย
ไม่เห็นจะมาเลย
ตรงไหนสว่าง
เอาเนี่ยก็ได้
ใส่นักๆแล่
กลางนี่ลอยบวยแบบ
ไอ้หนุ่ยทารอบๆก็พอ
บวยบนบนด้วย ไหลไป
ร้านกาแฟเขากำลังนั่งกินกาแฟมันจะได้นั่งนั่ง มันนั่งฟังกับ
มีเป็นล้นกับมันจางเขาแมวเนี่ย
ขาวเอ้ยขาว ขาวเอ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว